พี่รุธเขาจะต้องอัดอั้นจะต้องอยากพูดอะไรสักอย่าง
อ่ะ ความอัน
สวัสดีสวัสดีครับ
แน่
เอ๊ะ มีเปียด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมเราสามคนมางานเดียวกันถูกแล้ว
เออ ยังไงเนี่ย
แทรกขอแทรกหน่อย
เป็นร็อกเกอร์
ครับ
ยังไง
ไงเป็นร็อกเกอร์
โอ้
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งประกบด้านนู้นให้
โทษนะครับผมผมถามนิดนึงนะฮะ
ได้ มาเต้ยอยู่ตรงกลางดีกว่า
จ้ะ
ใครเป็นช่างไฟในวันนี้ครับ
ทำไมครับ
สว่างมากทำไมต้องเอาไฟมาส่องหน้าแคนขนาดนี้
จะได้หน้า จะได้หน้าใสๆจะได้หน้าใสๆ
อ่า
เขาส่องเป็นส่องเป็นจุดๆไป
ดูดู ยังไง
ส่องเป็นจุดๆไป
ดิวพี่ก็อุตส่าห์ให้ผู้หญิงอยู่ประกบสองข้าง
ยังไง
ครับ
ต้องมายืนในผู้หญิงข้างนู้นทำไม
ไม่ใช่ก็จะให้เต้ยอยู่ตรงกลางไง
อุตส่าห์ให้ผู้หญิงประกบสองข้างให้อย่างงี้
เผอิญมองไปเหมือนไม่มีใครมองไม่เห็นคนเลย
เย้ เย้
พี่เดียว
เอามายังไงดีกว่าครับ
น่ารักนะคะก็ทักแนะนำตัวเองกับแฟนคลับที่บางคนก็สนิทกันอยู่แล้วบางคนบอกว่ายังเพิ่งเพิ่งจะมาสนิทกันวันนี้
อ่ะ
ครับผมสวัสดีครับแคนเดอะสตาร์นะครับผม
ครับ
เย้
สวัสดีครับรุจเดอะสตาร์เก้าครับ
เฮ้ย
ก้าวข้างหน้ามาก
เดอะสตาร์เก้านี่ retire ออกไปแล้วสมัครอีกรอบ
ก้าวหน้าอยู่เสมอ
อ่าไม่เขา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 บอกว่าอายุ
นำหน้าหลายเรื่องเลยอ่ะ
scope อายุเนี่ยห้ามเกินยี่สิบห้านะ
นะเออ นี่เกินมาหลายปีแล้วนะ
ถูกต้อง
อุ้ย เกินหลายเกินเยอะแล้ว
อุ้ยอย่าอย่าอย่าขยับนะผักอย่าอย่า
ไม่ไม่ที่เงียบในน้ำตาไหลอยู่
อินอินประทับใจ
ครับผมสวัสดี
เออ
ส่งจริง
ครับดิวครับดิวเดอะสตาร์ห้าครับดิว
คืออะไรนะ
ดิวอะไรครับดิวอะไร
เดอะสตาร์ห้าครับผมแล้วก็แล้วก็แล้วก็เอ่อ
อ๋อยังถูกปี ครับ
มีคนหลายคนทักผมมาว่าดิวตาเจ็บหรือเปล่าเปล่าครับคนละดิวกันครับ
บอกว่า
ทำไมอะคะ
แล้วนี่กับโน้ตโน้ตโน้ตนี่กับตา
อ๋อเพราะว่าเพราะว่า
น้องเดอะสตาร์ค่ะน้องเดอะส
เหมือนกัน
อันนี้น้องเดอะสตาร์
ตาร์
อะไรคะ
เพราะว่าดิวเดอะสตาร์สี่ช่วงนี้เขากำลังป่วยอยู่
ใช่ใช่
กำลังป่วยอยู่
เขามีปัญหาเรื่องของของอ่าเป็นเป็นแผลที่ตา
เป็นแผลที่ตา
อ่า
เขาก็เลยมาอวยพรให้ดิวห้าหายเร็วๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ใช่ ใช่
ครับ
เขาคิดถึงไงเขาก็ส่งผ่านไปหาเราดิว
ครับ
ถึงขนาดต้องอัพอินสตาแกรมว่าผมไม่
เหมือนกัน
ว่า
เป็นอะไรครับผม
เป็นห่วงอย่างป้ามีเรื่องก็จะเป็นห่วงตลอดเวลาเอาล่ะทีนี้พระเอกขึ้นมาครบแล้วถามให้พระเอกเนี่ยถามนางเอกนิดนึงว่า
ครับ
ถามว่า
เขามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลผิวหน้าอย่างนี้
ครับ
ครับ
เออ
แคนพี่ให้โอกาส
ผมขอคนแรกครับผมขอคนแรก
เดี๋ยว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 หลังจากที่พี่รุจกับพี่ดิวเนี่ยร่วมงานกับเต้ยมานานแล้ว
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเฉยๆแล้วดังนั้นเนี่ยอ่ะแคนพี่ให้โอกาสแบบใกล้ชิด
อ่า อ่าครับผมอ่า
อ่า
อุ้ยตื่นเต้นครับครับผมเมื่อกี้ให้ให้
ไม่ไม่
ถามด้วย
ให้
เดี๋ยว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 
ใครถาม
ให้ทำอะไรนะ
เดี๋ยว ไม่เปียกครับ
โอ้ย
พี่เลิฟ
วันนี้จะพูดกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาเหรอครับอ่า
เดี๋ยวสักพักแคน
ให้ถามใช่ไหมฮะ
เต็มที่ไม่ออก
เดี๋ยวสักพักแคนก็จะกลายเป็นเหมือนสองคน
เออ
ครับ
นี้
เจ๋งโอ้
ผม
มา
ใหม่ๆจะอย่างนี้แค่ใหม่ๆจะอย่างนี้
ให้ถาม
ไม่ไม่จะตื่นเต้นอยู่นิดนึง
ให้ถามสร้างโลกส่วนตัวคุยกับนางเอกสิว่า
อ่า
อ่า
เออยังไง
ลุยเลยลุยเลย
ครับผมก็อยากจะถามพี่เตยนะฮะว่ามีเคล็ดลับยังไงครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เรียกเต้ก็พอแล้ว
เออ
ความรักไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับอายุ
ครับผมแคนก็อยาก
อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
หล่อมาก
ความรักควรจะให้เขาสองคนพูดกันสักที
ใช่ครับยังไม่ได้พูดสักทีฮะครับก็อยากจะถามเตยนะ
เรายังไม่
โอเค
ครับว่า
ค่ะ
มีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงฮะถึงแบบสวยจับใจขนาดนี้
สวยจับใจเลยเหรอ
ครับผม
ก็ กินอาหารที่มีประโยชน์คือปกติอะค่ะออกกำลังกายแล้วก็ทานน้ำเยอะๆใช่แล้วก็พยายามที่แบบมีปัญหาอะไรก็คิดให้มันจบแล้วก็ปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอยากเครียดอยากเครียด
ใช
ไม่ต้องเครี่ยด
อ่า
ครับมีอะไรให้ผมถามอีกไหมครับมี
เอามันก็
อยากอยากคุยอะไรกันส่วนตัวไหมจะจีบกันต้องถามแม่นางเอกอีก
ลืมลืม
โอ้
ลืมตัว
ใช่ใช่ครับผม
ลืมตัวแค่อยากรู้อะไรถามเลยมีแฟนหรือยัง
อ่า
มีแล้ว
อันนี้แฟนหรือยังนี่คงเก่งหน้าสื่อหมดแล้วฮะ
เดี๋ยวพี่ตอบให้เดี๋ยวพี่ตอบ
ผมจะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน
ให้มีแล้ว
จบเลย
เรื่อง
อ่าอ่าอ่า
จบเลยโอเคกลับมากลับมาเข้า
โอเคโอเค
เต้ยมีอะไรถามแคนไหม
อ่ามีอะไรถามแขกไหม
ดูแลผิวหน้าอ่ะน้องดิวไปสาขาที่สอง
อ่าครับดิวดิว
ไปเลยกลับกลับไปเลยคนนะกลับไปเลย
ทำอะไร
โอ้กลับไปเร็วโถน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ความต่างศักย์ระหว่างชนชั้นดูตรงนี้
วันนี้
ครับ
เรามาพูดกันในเรื่องของโอเลสวัน
เอ้าแล้วเรายังไม่ได้ถามเลย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้
มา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 
ให้ถามไม่ถามไม่ถามทีละอย่างอาทีละ
เออ
โอ้ย
คนนะน้องดิวก่อน
ถามถาม
รู้สึกวุ่นวายหัวตัวเองรู้สึกปวดหัวมากตั้งแต่ขึ้นเวทีมาเนี่ย
ยังล็อก
ปวดหัวกับหน้านายมาก
พูดไม่ถูก ครับผมเต้ย
ค่ะ
พี่จะทำยังไงถึงจะหน้าใสแบบเต้ยบ้างเรียนแบบ
เอ ออย่างนั้น
เรียนแบบคำถามแคน
เรามีวิธีคือไปกดสิวค่ะ
ครับ ครับผม
อ๋อ
ไปกดสิว
ใช่ไปกดสิว
กดสิวก่อน
กดสิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยกดไม่ใช่สิว
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เซียนกดสิวอุดตันออก
อุตาน
แล้วมัน
อ๋อ
มีไหม
จะหน้าใสแล้วฮะ
แล้วต้อง
อุตานมีไหม
ใช้ Olay Natural White อย่างแน่นอน
ใช่แล้วเต้ยใช่แล้วใช่แล้ว
เน่ คือเอาอันที่มันไม่ดีออกไปก่อนแล้วบำรุงเพิ่ม
ใครอยู่ตรงเคาน์เตอร์นี่ก็ไปหยิบมาซื้อมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วเต้
ซื้อแล้ว
ดี
ย
ซื้อแล้วเยอะมาก
แน่นอนค่ะหน้าใส
เอามาอวดหน่อยดีกว่าว่าเรามีอยู่ในมือแล้วโชว์เล
ขอดูหน่อยขอดู
ย
อะไรเหรออะไรเหรอ
หน่อย
โอเลเนชั่นไว้
เขาพูดถึงอะไรกัน
อันนี้นะครับผมเป็นขาวใสแบบธรรมชาติ
ทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยเลย
อันนี้เป็นขาวใสแบบธรรมชาติเหมือนกัน
อย่าไปแซวเขาแฟนเขาเยอะเดี๋ยวป้ายไฟตกมาใส่หัวเรา
อ่า เรารักกันเรารักกันใช่ไหมเรารักกัน ฮะ
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ ผู้หญิงตอบไม่เท่าไหร่ผู้ชายตอบเข้มแข็งและรุนแรงมาก
ครับ
รู้สึกทำไมโมเมนต์มันจริงจังเลย
ครับผม
หนักหน่วงหนักหน่วงนะฮะพี่รุ้ล่ะ
ครับ
สาวในฝันตอนนี้นอกเหนือจากที่จะไม่กินหมูแล้วเนี่ย ต้องยังไงบ้าง
ฮะ อะไรคือไม่กินหมูวะ
พี่รุ้ชอบสาวไม่กินหมูเหรอฮะ
ทำไมไม่กินหมูอ่ะ
ต้องสาวไม่กินหมูเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนคนอิสลามเขาไม่กินหมูกัน
อะไรคือไม่กินหมูเหรออ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาล่าล่าสุดเขามีวิจัยบอกว่าถ้าคนไม่กินหมูกินหมู
ว่า
อ้าวไปชอบคนอิสลามเหรอ
ย่างมีโอกาสเสียชีวิต
ก็พี่พูดอะไรดังไม่ได้จริงของเนี้ยบางทีมันพูดดังมากไม่ได้
ไม่อยู่ดีพี่รุ้พา
เหรอ
เออใครวะเออ
เข้าเรื่องวิจัยเฉยเลย
เขา
นะ
ก็ก็เราเราเราได้ยินมีคนเขาบอกว่ากินหมูย่างแล้วเสียชีวิต
ต้องต้องดึงเข้า โถโถทำแผกแผกที่ข้างมากเลยมามา
อ๋อ เราคงไม่ได้เจอนานไปอ่ะไม่รู้เรื่องอะไร
มาดูแลหน้าดูแลหน้า
อ่ะเราถามถามเต้ยบ้างดี
เลย
ดูสายดูสาย
กว่า เต้ยบอกว่าฉันฉันถามฉันเถอะนะครับ
อะไรคือไม่กินหมูเหรอ
เออนั่นน่ะดิเต้ย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออยู่ดีก็ไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมเล่นทำไม
พี่ อะไรไม่กิน
คล้ายๆกับเรื่องทำ
อะไรเหรอ
หมู
ละหมาด
อะไร
อ่ะเปลี่ยน
ของเขาไง
เหรอฮะ
เรื่องเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง
อะไรเหรองง
เดี๋ยวเรื่องข้ามข้าม
มาถาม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 
ถามถาม
ถามว่า
สวยสวยหน้าใสอย่างเงี้ย
คือจริงๆเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าหน้าใสหน้าสวยแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเต้ยนี่ก็อายุไม่น้อยแล้วนะ
อาชู อุ้ยแรง
ไม่ไม่ไม่ถือว่าอายุในวงการ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิ
อายุในวงการแต่ว่าเขายังคงความหน้าเด็กไว้ได้เสมอ
อ๋อ
รู้ไหมเวลาพูดถึงเต้ยมากระแทกถึงพี่
อ๋อ
คือคือก็
อย่าพูดถึงอายุมัน
ก็ผมมองพี่ไง
มันกระแทกมาหลาย
ผมบอกว่าอายุเยอะแล้วแต่มองพี่ไง
แรงตรงกระแทก
นะ ก็ง่ายๆก็คือว่าทำยังไงที่ถึงจะสามารถทำให้ตัวเองดูอ่อนวัย
อ่า
อยู่เสมอ
อยู่เสมอ
แต่ห้ามตอบว่า
แปลว่า
ใช้โอเลธรรมดามันดูธรรมดา
ว่า อ๋อมัน
อ๋อ
ไป
ธรรมดาเพราะว่าใช้อยู่แล้วอ่ะ
ธรรมดาไป
ใช่รู้อยู่แล้วว่าใช้ครับมีวิธีอื่นไหม
อ่า เดียว
ตอบ
ครับ
อ่ะ
ตอบแล้วนะตอบแล้วนะ
ครับครับครับ
เต้ยได้พูดแล้วเต้ยได้พูดแล้ว
โหยสุดยอดมากเลยอ่ะ
ได้พูดแล้วนะ
ยัง มีผู้เล่นต่อ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วการยิ้มใครยิ้มมันก็ดูเด็กกันหมด
ไหนลองลองลองก่อน
ยิ้มเลยยิ้มยิ้ม
ลองก่อนลองก่อนอย่าหันหลังยิ้มดิ
เครียดละเครียด เครียดละเครียดละ
หันหลังมา
เริ่มเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
หันหลังมาเขาบอกให้ยิ้มไม่ยิ้ม
จะดีเหรอ นะ ยิ้มยิ้มเลยพี่
ไม่
เวลายิ้มอย่าอย่าขยับตา
ทำไมต้องหันมาทางนี้อ่ะหันมาทางข้างหน้าสิ
พี่รุ่นไม่เป็นไรพี่รุ่นยิ้มเนี่ยมีผมติดหางตาอยู่
ข้างนี้มันไม่มี ไม่เป็นไร
อุ้ยเออพอดูดีๆแสนห้าแล้วนะเนี่ย
จะรอดูวันที่นายอายุยี่สิบแปดก็รอ
ยังรออยู่ ยังรออยู่ยังรออยู่ทุกคนเลยบอกว่าดูแลให้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะ
นะครับ ก็คือว่าง่ายว่าต้องอยู่ที่สุขภาพของจิตด้วย
ใช่แล้วแล้วก็ตัวเตี้ยๆค่ะจะได้ดูแบบ
เจอ
เกี่ยวแล้วฮะ
พูดถูกมากเลย
ต้องบอกว่าตัวเล็กๆแล้วตัว
เป็นการปิด
คนตัวเล็กได้เปรียบมันจะดูเด็ก
อ๋อ
ตัวเตี้ย
ตลอดเวลา
ตัวเล็ก
อ่า
ตัวเตี้ยไม่ได้
ไม่ได้ได้ตัวเล็กตัวเล็กเงี้ยเออ
อันนี้นี่ได้เปรียบนะได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
ได้เปรียบได้เปรียบ จะดูเด็กตลอดเวลาที่เขาบอกว่าวันนี้ช้อปปิ้งปุ๊บเนี่ยจองเก้าอี้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่ามีโชคจากเก้าอี้ด้วย
อย่างไร
อ่า ใครที่นั่งเก้าอี้อยู่เห็น
ใต้เก้าอี้จะมีอะไรครับ
ยาสีไปนั่งเก้าอี้มาดูลึกไป
เอาเหรอ
มาดูเซ็กซี่ไป
ครับ
สังเกตเห็นสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่ที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ
ก็คือจะมีหมากฝรั่งเม็ดหนึ่งนะครับที่ติดเอาไว้ที่
ดึงมันออกซะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เก้าอี้ใครมีสติ๊กเกอร์อยู่ด้านหลัง
อ่า
ครับ
ลุกเลยมีแค่สี่คนเท่านั้น
มีชื่อเต้ยทุกเก้าอี้เลยเต้ยได้ของรางวัลปะคะ
อ่า
อันนี้อะไรอะ ทำไมมี
อ่า
ผมยาวอ่ะ
เฮ้ย
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
สมัยเต้ยสาวๆอ่ะ
ผมยาว
มีใครยังสาวอยู่
สาวๆมีไหมฮะ
มาเลยคะ นะเบอร์เก้าสติ๊กเกอร์ดึงเข้ามาเลยค่ะเบอร์เก้า
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น